คนที่ออกไปชุมนุม
คุณผู้ชมคะมีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ เอ้ย
อย่าลุมนะ อย่าลุม อย่าลุม
มีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะเมื่อมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะเดินเข้ามาแล้วก็ ทำเหตุวุ่นวายนะ
ห้ามดิห้ามดิ
โดยผู้ชายคนนี้นะคะ
มึงกันที่อะไรกูเห็นอะไรไอ้สัตว์นี่น็อตนี่กูแบบกูไม่หมดเลยกูได้ นี่คือการตบสั่งสอนมึงร้องทุกเรื่อง
ร้องหมดที่รัฐบาลชุดเก่ามึงไม่ร้อง มึงนั่นเลว
เป็นเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะที่